คุณผู้ชมคะนับถอยหลังอีก 3 สัปดาห์เท่านั้นนะคะก็จะถึงวันเลือกตั้งแล้ว 14 พฤษภาคมนี้ หลายคนมองไปในภาพใหญ่ของการเมืองเวลานี้มีคำถามว่าแล้วใครจะไปจับขั้วกับใครบ้าง แต่ขณะเดียวกันก็มีปรากฏการณ์ของหลาย ๆ พรรคที่พยายามเปิดตัวคนรุ่นใหม่ เพราะเวลานี้ในสังคมไทยมีหลากหลายเจเนอเรชันอยู่ด้วยกันนะคะ อย่างหนึ่งก็หวังละค่ะว่าจะเอาใจกลุ่มคนรุ่นใหม่ อย่าง first time voter เวลานี้ที่อายุ 18-22 ปี ก็มีมากกว่า 4 ล้านคนนะคะ ในขณะเดียวกันถ้าเรานับกันเฉพาะคน Gen Z อย่างเดียวเนี่ยค่ะคุณผู้ชม คน Gen Z ก็คือคนที่อายุช่วง 18-25 ปีที่มีสิทธิ์เลือกตั้งในรอบนี้ด้วย ก็มีมากกว่า 12% ตัวเลขนี้อาจจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ คุณผู้ชมอาจจะไม่สามารถชี้ขาดถ้าหากเทียบกับคนกลุ่มอื่น ๆ ในสังคมได้ แต่ต้องไม่ลืมว่าคนกลุ่มนี้เป็นกลุ่มคนสำคัญที่จะโตไปเป็นแรงงานขับเคลื่อนเมืองของเราในอนาคตนะคะ ดังนั้นนโยบายที่จะมาตอบโจทย์คนกลุ่มนี้เนี่ยก็จำเป็นที่ผ่านมาอาจจะเห็นหลายพรรคการเมือง ใช้ตัวเลขต่างๆ ในการจูงใจบรรดา jobber เด็กจบใหม่ แรงงานนะคะ แต่ว่าจะถูกใจมากน้อยแค่ไหนก็ต้องให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์แล้วค่ะว่าเลือกตั้งเข้าไปแล้วเนี่ยจะทำผลงานได้มากน้อยแค่ไหน แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกับคน Gen Z อย่างที่ดิฉันบอกไปคืออายุ 18-25 ปี เวลานี้คือพวกเขามีความสับสนเคว้งคว้างนะคะคุณผู้ชมมีสถิติของตัวเลขที่พบว่าป่วยเป็นโรคซึมเศร้ากันมากขึ้น มีความเครียดกันมากขึ้น มีหลาย ๆ อย่างที่ทำให้กลุ่มคนวัยนี้ไม่สามารถทำงานได้ตามความฝันของตัวเองต้องแบกรับภาระหลาย ๆ เรื่องทั้งชีวิตครอบครัวสังคมนะคะ รวมถึงอนาคตของตัวเองด้วยค่ะ คน Gen Z ในเวลานี้เขากังวลปัญหาเรื่องอะไรกันบ้าง คุณอัญชัน อัญชัยศรีประมวลมาให้เราชมกันค่ะ
มีใครเคยรู้สึกเคว้งไร้จุดหมายไม่มีที่ยึดเหนี่ยวไหมคะ ปัญหาเหล่านี้สามารถเกิดขึ้นได้กับคนทุกรุ่นเลยค่ะ โดยเฉพาะคนรุ่นใหม่ นอกจากนี้แล้วคุณผู้ชมรู้ไหมคะว่าคนรุ่นใหม่เขามีปัญหาเรื่องของอะไรบ้าง วันนี้เราจะชวนทุกคนค่ะสำรวจปัญหาของคนรุ่นใหม่ผ่านกิจกรรม Lost and Found ตามหาความฝันที่หล่นหายของคน Gen Z ค่ะ
ต้องบอกว่าก่อนว่าตัวเองเป็นคนมาจากเพชรบูรณ์ครับมาจากต่างจังหวัดเหมือนกันที่แบบย้ายเข้ามาเรียนแล้วก็ทำงานในกรุงเทพคืออย่างแรกเลยต้องมองไปที่ การกระจายอำนาจทางท้องถิ่นนะเนาะมันกระจายเข้าไม่ถึงแน่นอนอยู่แล้วถ้ามองถึงในเรื่องงานเราเรียนจบออกมาแน่นอนว่างานในชนบทมันมีงานที่ ไม่ได้เปิดรับกว้างขวางมากพอที่เราจะแบบหาแล้วก็มัน fit in กับตัวเองได้เท่ากับว่าหางานในกรุงเทพครับ
เหมือนตัวงานมันกระจุกตัวอยู่ที่ในเมืองหลวงในกรุงเทพเพราะว่าจริงๆก็ไม่ใช่คนกรุงเทพเหมือนกันเป็นคนแบบว่าอยู่นครปฐมอยู่แบบปริมณฑลอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือเวลาที่แบบเราจำเป็นจะต้องหางานทำหรือว่าหาโอกาสต่อยอดให้กับตัวเองเพื่อจะแบบเลี้ยงดูตัวเองด้วยเลี้ยงดูครอบครัวด้วยอะไรเงี้ยมันมากระจุกตัวอยู่ที่กรุงเทพ
ค่าครองชีพในปัจจุบันนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็รวมถึงที่อยู่อาศัยด้วยเพราะว่าก็เพิ่งแบบซื้อคอนโดเหมือนกันซึ่งพื้นที่มันก็ไม่ได้เยอะเลยเพราะว่าเราอยากเดินทางใกล้ขึ้นอะไรขึ้นแบบนี้เพื่อให้ไปทำงานที่แบบเราเหนื่อยน้อยลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ผมอยู่ต่างจังหวัดแล้วสมมุติว่าถ้าผมต้องมาทำกิจกรรมอะไรหรือมาเจอกิจกรรมดีๆชีวิตที่ดีๆหรือเจอพวกพื้นที่สังคมอะไรพวกนี้ใช่ไหมผมต้องเดินทางเข้ามาที่กรุงเทพ
เรื่องของความรุนแรงในครอบครัวเนาะเพราะฉะนั้นผมคิดว่า นอกจากว่ามันเป็นการสนับสนุนหรือว่ามีพรรคต่างๆมีนโยบายอะไรต่างๆให้ส่งเสริมให้ครอบครัว มีความรักเนาะมีความรักต่อกันเนาะมันจะต้องคล้ายๆกับว่าให้ครอบครัวเป็นพื้นที่ปลอดภัยเหมือนกัน
อย่างแรกเลยก็ต้องเป็น รัฐสวัสดิการแล้วก็พวกระบบรัฐบาลที่เราได้เลือกเข้าไปนั่นแหละครับว่าเขาสามารถ เป็นต้นตอหรือจะเรียกว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการพัฒนากระจายอำนาจจากกลางเมืองไปสู่ต่างจังหวัดชนบทได้ยังไง
มันน่าจะเริ่มจากการเขาเรียกว่าการกระจายอำนาจการบริหารออกไปให้มันเท่าเทียมกันในทุกจังหวัด อย่างน้อยก็ได้มีงานทำหรือว่ามีโอกาสที่เราไม่จำเป็นจะต้องขวนขวายหรือว่าเขาเรียกว่าตะเกียกตะกายมาหาความเจริญในกรุงเทพมันก็จะดีขึ้นเยอะ
เราอาจจะลดความคิดที่ว่าเราต้องเข้ามหาลัยดีๆเพื่อที่จะทำงานที่ดีแล้วก็ ไม่ใช่ว่างานแบบวิศวะหรือว่าหมอเป็นงานที่แบบทุกคนต้องทำอะไรเงี้ยครับอาจจะเป็นแบบว่าเราอยากทำอะไรก็ทำโดยที่ ไม่มีการแบ่งชนชั้นทางสังคมอะไรเงี้ยครับ
ตัวเราก็คงแก้ไม่ได้เพราะว่าคือแบบมันเป็นภาพใหญ่มากทุกปัญหาทุกอย่างที่มันเกิดค่ะมันก็อาจจะแบบเป็นเรื่องของการเมืองทั้งหมดถ้าโครงสร้างมันดีทุกอย่างมันดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
รัฐบาลควรจะส่งเสริมเรื่องของ พื้นที่สาธารณะในต่างจังหวัดด้วย
ในการแก้เชิงกฎหมายเนี่ยมันก็สามารถเนาะที่จะออกกฎหมายมาให้เป็นการคุ้มครองผู้ถูกกระทำนอกเหนือจากการที่จะมีกฎหมายอะไรก็ตามที่ออกมาคุ้มครองเนาะมันต้องมีพื้นที่ปลอดภัยให้ ผู้ที่เป็นเหยื่อหรือว่าผู้ที่อยู่ใกล้ๆตัว
คาดหวังค่ะเพราะว่าจริงๆมันก็หลายปีมาแล้วเนาะที่มันแบบว่าเหมือนเรายังคงอยู่กับที่กลายเป็นแบบว่าเหมือนหยุดเวลาไว้อะไรแบบนั้นเลยเพราะงั้นคิดว่าครั้งนี้มันก็ถ้า เป็นไปได้จริงๆแล้วก็แน่นอนว่าอยากให้มันเป็นไปได้ก็คืออยากให้เกิดความเปลี่ยนแปลงให้ได้มากที่สุดนี้ค่ะ
ก็คิดว่าน่าจะช่วยได้ถ้าเราได้คนที่มีแนวทางแนวคิดที่ดีค่ะ
ผมคิดว่ามันช่วยได้ส่วนหนึ่งเพราะว่าถ้าเราได้คนเก่งมาผมเชื่อว่ามันก็จะทำให้เราได้เห็นสิ่งที่ดีขึ้น
การเลือกตั้งนี่มันส่งผลต่อประเทศมันสร้างความเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วประชาชนธรรมดาอย่างเราเนาะเวลามีข่าวความรุนแรงในครอบครัวเจอกับตัวหรือเจอกับคนใกล้ตัวเองประชาชนธรรมดาทั่วๆไปของเราเนาะ มีหน้าที่เป็นหูเป็นตา
คิดว่าแก้ได้ครับแต่คิดว่าคงไม่ใช่100%แต่เป็นเพียงแค่อย่างที่บอกไปว่าเป็นจุดเริ่มต้นเนาะเพราะว่าจากการพัฒนาประเทศอะไม่ได้เกิดขึ้นอยู่แค่ หนังสือที่ชื่อว่ารัฐบาลหรือหนังสือที่ชื่อว่าสภาเล่มเดียวแต่ขึ้นอยู่กับหนังสือที่ชื่อว่าประชาชนด้วย
จากที่เราไปคุยกับคนรุ่นใหม่ ซึ่งเรามองพวกเขาเป็นอนาคตของประเทศนี้นะคะ จะเห็นได้ว่านอกจาก4ปัญหาที่เราหยิบยกมาคุยกันแล้ว ยังมีปัญหาที่มากกว่านั้นค่ะ สิ่งที่สำคัญคือจะมีใครที่มองเห็นให้ความสำคัญ และอยากที่จะเข้ามาแก้ไขปัญหาให้พวกเขาอย่างจริงจังหรือไม่ โดยเฉพาะในช่วงของการเลือกตั้งค่ะ